วันนี้น้าต้องจะพาทำไซรัปบ๊วยและเหล้าบ๊วยนะครับผมตามไปชมกันเลยครับ อันดับแรกนะครับเราก็เอาบ๊วยเนี่ยนะครับผมที่สุกแล้วเนี่ยเอามาทำความสะอาดก่อนนะครับผมก็แช่ในน้ำเปล่าประมาณสักครึ่งชั่วโมงถึงสองชั่วโมงก็ได้นะครับผมถ้ามีเวลาก็สองชั่วโมงเลยก็ได้นะครับผม ตอนนี้เราก็เอาบ๊วยใส่กะละมังแล้วนะครับแล้วเราก็จะแช่นะครับผมประมาณครึ่งชั่วโมงครับผม ใส่น้ำไปเลยท่วมๆครับผม อันดับต่อไปนะครับเราก็ใช้ไม้จิ้มฟันเนี่ยนะครับสะกิดเอาขั้วสีดำๆของตัวบ๊วยเนี่ยออกมานะครับ นี่นะครับเจ้าตัวบ๊วยของเราเนี่ยนะครับผมมันก็จะมีขั้วอยู่ตรง ขั้วของสีดำๆอยู่นะครับผมเราก็จะเอาไม้จิ้มฟันเนี่ยนะครับสะกิดมันออกมา วิธีการสะกิดนะครับก็ทำอย่างนี้ค่อยๆไม้จิ้มฟันค่อยๆเขี่ยออกมาอ่าขั้วบ๊วยก็หลุดออกมาแล้ว ขั้วบ๊วยนะครับก็หลุดออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้เรามีขวดอยู่สองไซส์นะครับผมขวดอันนี้นะครับผมไซส์สี่ลิตรนะครับผมอันนี้ไซส์สองลิตรนะครับผมอ่าเรามาดูตัวมาตรฐานก่อนก็คือขวด โหลสี่ลิตรเนี่ยนะครับใช้บ๊วยหนึ่งกิโลครับผมหรือหนึ่งจุดอ่าตามสูตร standard ก็คือหนึ่งกิโลสองขีดนะครับผมแล้วก็ใส่น้ำหรือเหล้าสองลิตรนะครับผมแล้วก็ใส่น้ำตาลห้าร้อยห้าสิบกรัมครับ เขียนส่วนถ้าเกิดขวดสองลิตรแล้วก็หักลบไปครึ่งหนึ่งนะครับ ส่วนผสมของเรานะครับก็คือมีบ๊วยนะครับผมน้ำตาลกรวดแล้วก็สุราสี่สิบดีกรีนะครับผม หลังจากเตรียมขวดโหลแล้วนะครับเราก็เทน้ำตาลลงไปรองก้นก่อนนะครับ ใส่น้ำตาลลงไป ใส่น้ำตาลรองก้นไปก่อนแล้วก็เทบ๊วยใส่ลงไปนะครับผม สลับกันนะผมก็เป็นน้ำตาลบ๊วยน้ำตาลเนี่ยไปเรื่อยนะครับผม ใส่บ๊วยไปแล้วนะครับแล้วก็จะใส่น้ำตาลต่อ ใส่น้ำตาลไป เสร็จแล้วก็ตามด้วยบ๊วยนะครับผม เสร็จแล้วเราก็จะลองใช้เหล้านะครับสุราสี่สิบนะครับผมเทใส่ลงไปนะครับตามสัดส่วนที่ให้ไว้ตั้งแต่ช่วงแรกนะครับผม เทไป ผมไปอ่านรีวิวดูนะครับผมหลายๆคนก็บอกว่าเอ้ยใช้สุรายี่ห้อไหนเหล้าขาวยี่ห้อไหนดีนะครับผมก็แต่ละคนก็มีความชื่นชอบที่แตกต่างกันนะครับผมบางคนก็บอกว่าใช้เหยี่ยวแดงครับผม ถึงจะเจ๋งบางคนก็คือใช้อ่า สุราอ่าข้าวหอมของยี่ห้อตะวันแดงนะผมก็แล้วแต่ความชอบนะครับก็ต้องลองดูนะครับว่าท่านจริตชอบอันไหนมากกว่ากันนะครับผม อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอากระดาษแปะวันที่เอาไว้นะครับที่เราทำนะ
สำหรับการทำไซรัปบ๊วยนะครับ เพียงแค่เอาตัวบ๊วยเรียงสลับกันกับน้ำตาลกรวดนะครับ ในสัดส่วนหนึ่งต่อหนึ่งบ๊วยหนึ่งกิโลน้ำตาลหนึ่งกิโลนะครับ เพียงเท่านี้เราก็ได้ไซรัปบ๊วยมาทานแล้วนะครับ โดยใช้เวลาหมักเพียงแค่ประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์นะครับ แต่ถ้าเก็บเป็นเหล้าบ๊วยเนี่ยจะต้องใช้เวลาหมักประมาณหนึ่งปีนะครับ
ครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็ได้ทั้งเหล้าทำเหล้าบ๊วย แล้วก็ทำไซรัปบ๊วยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับผมเป็นกำลังใจให้นะครับผมกด กดแชร์ให้เพื่อนๆดูครับผมถ้ามีประโยชน์แล้วก็ subscribe ให้ด้วยครับผมครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบายครับผม